ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับ M-U-I Channel นะครับครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่น้องมาเข้าแปลงมันสำปะหลังนะครับผมกับบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ อยู่ที่อำเภอกุมภวาปีนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับก็มีฝนตกลงมานะครับค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ เฮ็ดให้ดินเปียกดินซุ่มขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถที่จะปลูกมันได้เลยนะครับผมเพราะว่าฝนตกค่อนข้างแห้งนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่น้องนะครับมาอัปเดตต้นพันธุ์มันสำปะหลังสายพันธุ์เกษตรศาสตร์ 80 นะครับที่ ผมจะตัดแบ่งให้พี่ให้น้องไปปลูกเพื่อที่จะทดลองดินหรือว่าไปขยายพันธุ์นะครับผมอีกบ่โดนนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตคลิปลงอีกรอบนึงนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งลักษณะ ส่วนต่างๆนะครับของมันสำปะหลังสายพันธุ์เกษตรศาสตร์ 80 นะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับของพี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะครับที่ หรือว่าอาจจะมือเก่านะครับแต่ว่าสนใจครับเกี่ยวกับพันธุ์มันสำปะหลังเกษตรศาสตร์ 80 นะครับอยากจะได้ไปปลูกนะครับหรือว่าไปพบเห็นพบพ้อนะครับอยู่แปลงอื่นๆนะครับแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็น 80 แท้บ่นะครับ มื้อนี้นะครับผมก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับคร่าวๆนะครับเพราะว่าเบิ่งผ่านเลนส์มันอาจจะบ่ชัดปานใดนะครับผมก็เอาเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ ครับผม ยอดนะครับเดี๋ยวเบิ่งลักษณะยอดก่อนนะครับลักษณะยอดก็จะออกสีเขียวนะครับสีเขียว เขียวออกเข้มๆจักหน่อยนะครับเขียวออกเข้มๆจักหน่อยส่วนก้านใบเพิ่นจะเป็นขาดชมพูนะครับขาดชมพูอยู่นะครับน้อยหนึงนะครับอันนี้เพิ่นผ่านแล้งมานะครับใบเพิ่นก็จะโล้นเบิดนะครับเหลือแค่ยอดนะครับก็จะบ่ค่อยเห็นห้อยขาดปานใดนะครับ ส่วนลักษณะที่เบิ่งง่ายๆเลยก็คือขอตานะครับแล้วก็ลำต้นเพิ่นนะครับนี่ครับขอตา จะ ขอตาใหญ่ๆนะครับขอตาใหญ่นะครับขอตาอาจจะ คมนะครับขอตาคมขอตาใหญ่นะครับ นี่ครับ ต้นเพิ่นนะครับถ้าดินดีๆห้องพื้นนะครับดิน สมบูรณ์นะครับต้นเพิ่นก็ใหญ่อยู่นะครับต้นเพิ่นจะใหญ่อยู่นะครับส่วนดินของผมก็ปลูกซ้ำมาหลายปีนะครับบ่ได้ห้องพื้นนะครับก็ต้นก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็คือดินปกติทั่วไปนะครับปกติทั่วไป ต้นก็จะ ถือว่าน้อยนะครับต้นถือว่าน้อยนะครับลักษณะต้นเพิ่นก็จะโค้งๆนะครับนี่ครับ แถวนะครับต้นเพิ่นจะเบียดออกโค้งออกเลยนะครับฤดูกาลนี้ผมปลูกค่อนข้างที่นะครับปลูกค่อนข้างที่เพราะว่า อยากรู้ว่าเพิ่นถ้าปลูกที่ต้นเพิ่นจะตรงบ่นะครับถ้ารู้ว่าบ่ตรงคือเก่านะครับบ่ตรงคือเก่าต้นเพิ่นก็โค้งงอออกคือเก่านะครับ การลักษณะที่สังเกตง่ายนะครับก็จะมีข้อตานะครับข้อตาแล้วก็ ทรงต้นนะครับทรงต้นของเพิ่นนะครับที่สังเกตง่ายๆนะครับว่าเป็น80แท้บ่นะครับ ต้นเพิ่นนะครับสังเกตนะครับจะเป็นบักนะครับหรือว่าโค้งงอนะครับคอตาคมนะครับ ภาษาบ้านก็จะเอิ้นคอตาตาโปโปนะครับตาโปโปต้นน้อยๆตาใหญ่ๆนะครับประมาณนี้นะครับ กะยอดนะครับยอดก้านแล้วก็ คอตาแล้วก็ต้นนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งหัวนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งหัว หัวอาจจะ บ่ได้ ใหญ่ส่ำใดนะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้ผมบ่ได้รองพื้นนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยเคมีไป25กิโลนะครับต่อไร่นะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบไป น่าจะ5-6 รอบนะครับประมาณนี้นะครับเพราะว่ามี0060นะครับฉีดทางใบน้ำนะครับ สีของเปลือกหัวนะครับ สีของเปลือกหัวจะออกสี น้ำตาลออกเข้มๆจักหน่อยนะครับคล้ายๆกับ ระยอง11นะครับสีของเปลือกหัวแต่ว่าก็บ่ซ้ำระยอง11นะครับนี่ครับ แล้วก็จะมีขวหัวนะครับสำหรับลักษณะหัวเพิ่นนะครับ จะมีขวหัว จะมีขวหัวนะครับ สับง่ายนะครับสับง่ายแต่ว่าถ้าอายุหลายๆขวบกว่านะครับหรือว่าขวบปีขวบกว่านะครับเพิ่นก็จะจำเงานะครับ แต่ว่าเนื้อมันนี่แน่นนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง ผมขุดแปลงล่าสุดนะครับขุดออกช่วงฤดูฝนเลยนะครับขุดหนีเน่านะครับ อายุ6เดือนอายุ7เดือนนะครับแป้งอยู่ที่ 27% นะครับ ถือว่าดีนะครับถือว่าดี นะครับนี่ครับหัว อันนี้ขุดต่อบ่ได้นะครับหินนะครับบนหิน นะครับสีของหัวนะครับ อันนี้ของผมอายุ8เดือนนะครับหัวก็อาจจะบ่ค่อยใหญ่นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับอันนี้ลักษณะหัวเพิ่นนะครับ ครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเกี่ยวกับ ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังสายพันธุ์เกษตรศาสตร์80นะครับก็ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลเบิ่งให้ดีก่อนนะครับให้ดีก่อนนะครับว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือว่า YouTube ก็มีนะครับศึกษาข้อมูลดีๆก่อนนะครับว่าลักษณะเพิ่นเป็นจังไดนะครับเพราะว่าก็บ่อยากให้พี่น้องถูกหลอกนะครับอยากให้ได้พันธุ์แท้ไปปลูกกันทุกคนนะครับต้นน้อยๆนะครับแต่ว่าหัวใหญ่นะครับสำหรับเกษตรศาสตร์80นะครับมันสายแป้งนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ นี่ครับสำหรับแปลงของผมนะครับประมาณอีกบ่โดนนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตคลิปลงอีกรอบนึงนะครับเกี่ยวกับท่อนพันธุ์มันนะครับ นี่ครับครับผมคือเก่าเหมือนเดิมนะครับหากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับหรือว่าข้อสงสัยนะครับสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับหรือว่าอยากจะโทรมาสอบถามข้อมูลอื่นเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทรนะครับ 0870817619 นะครับเอาละคลิปนี้นะครับ M-U-I Channel ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ